สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะ่วนทุกคนมาเฮ็ดทอดข้าวลูกซีนซูตรล่วงผะบางแบบนี้กินไปพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนนะ mm hmm. เนาะเฮ็ดกระบไดยากเนาะทุกคนนะเนาะเฮ็ดง่ายๆวิธีเฮ็ดจะเป็นแบบใดเดยวนั้นเราก็ไป็ลุงเฮ็ดพร้อมๆกันเลยขั้นตอนที่อื่นเราก็จะมาบดข้าวเบื่อและห้อมแดงกันก่อนเลยเนาะทุกคนนะ mm hmm. เนาะบดข้าวเบื่อและห้อมแดงให้ละเอียดดีเลยทุกคน ละเอียดดีแล้ววันนี้ห่อก็จีใส่ซิ้นมูบดลงไปเลยทุกคนปรุงรสด,ด้วยพริกไทยเกลือขนอน้ำตาลและเสีิวข้าวนะทุกคนเนาะแล้วก็บดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยทุกคนบดไปจนว่าให้ซิ้นและข้าวมันมีความเรียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะทุกคนเนาะ ให้ได้ประมาณนี้เลยทุกคนให้มีความเนียนแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะตอนนี้เข้าลูกซีนเขาเหากันแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะวันนี้เขาจะมาห่อไปพร้อมๆกันเลยทุกคนมามองเอลิทเอลินก็บ่มีใบตองเนาะ,ะมามองเอลิทเอลินก็ใไซกระดาษฝอยเลื่อมและกระดาษไข่มห่องทับกันแบบซีแล้วก็หอหอแบบลักษณะให้เป็นอกอนกลมๆแบบซีเนาะทุกคนเนาะอ่ะาคือเห่าหอยเนาะทุกคนเนาะ ห่อแล้วก็หั่มไปหั่มไปรวดึงไปแบบนี้เลยนอกาะเพื่อให้ซีนเข้าลูกซีนของเฮายูทางในมันมีความแน่นเข้าข้ากันนะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะบิดทางข้าเข้าห้ากันแบบนี้นะทุกคนเนาะแล้วก็ขึงนิดนึงเพื่อให้เข้าลูกซีนทางในนั้นมีความแมน่นเนียนเข้าห้ากันดีนะทุกคนเนาะห่อมันไดประมาณนี้เลยทุกคนเ็นไงไ่ายๆนะทุกคนเนาะเพื่อให้มีใบตองก็ใส่ใบตงองห่อลงเด้ทุกคน แล้วเราก็จะ่อไปให้จนแล้วเลยนะทุกคนนะเนาะเฮ็ดแบบเดิมเลยเฮ็ดไปจนแล้วเลยทุกคนหรือว่าผู้ได้มีวิธีหรือว่าเทคนิคในการ่อใหอ้ให้งามหรือว่าให้ง่ายคนนี้ก็เฮ็ดไปเลยนะทุกคนเนาะแต่ใดสิง่ายและสะดวกทุกคนทุกคนก็เฮ็ดไปเลยทุกคน ขาก็จะห่อไปฮะแล้วเลยเนาะทุกคนเนาะฮะได้ประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จะมาดใส่สื่งเตี่ยมที่จะนึ่งเลยเนาะทุกคนเนาะใส่สื่งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นนึ่งเลยทุกคนนึ่งประมาณ30นาทีเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เข้าลูกซีนของเห่าก็เนนึ่งสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะเขาก็จะอ้อมาผักปลาไว้ให้เย็นตัวลงแล้ววันนี้มามองเอลิทอลินก็จะมาแกะให้ทุกคนเบิ้เข้าลูกซีนทางในไปนพร้อมกันเลยทุกคน หน้าตาข้าลูกซีนข้าหม,มอ่เอลิทเอลินก็จะคล้ายๆคือหย่ยยยยอนาะทุกคนเนาะแต่ว่าส่วนผสมของมันจะตางการเฮ็ดหย่อนน้อยหนึ่งนะทุกคนเนาะ,ะก็คือห่าใส่ข้าวเบื่อและข้อมแปแงลงไปเนาะอันนี้นะทุกคนเนาะที่สาวรุวงพะบบางผ่าก,ก,นกันนิยมเพ็ดกินเนาะทุกคนเนาะวันนี้หฮากะจีมะฮันเพ็ดเป,เปียงแบบสีนอเพื่อที่จะเอาไปทอดเนาะทุกคนเนาะผูะ้ดใดมักตอนน้อยตอนใหญ่ไปไหนก็นสามารถกะเอาไ้ตามใจมากเลยทุกคน ทางในข้าวลูกซีนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะคล้ายๆคือ,อย่อเลยทุกคนวันนี้เราก็จะมาเตรียมแป้งทอดกรอบและไข่ไก่กันเลยเนาะทุกคนเนาะตอกไข่ไก่ลงไปแล้วเราก็จะตีให้ไข่ไก่แตกเนาะวันนี้เราก็จะมาตั้งหม้อน้ำมันปะไว้เลยทุกคนวันนี้เราก็จะเอาเข้าวลูกซีนมาจุบใส่กับแป้งทอดกรอบแบบนี้เนาะแล้วก็เอาไปจุบไข่เนาะทุกคนเนาะ จุกไข่ให้ท่วมแบบซีแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขาก็จะเอาลงไปทอดเลยทุกคนแล้วเราก็จะพลิกกลับไปกลับมาเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้ลูกซีนของเขามันสุกสม่ำเสมอกันเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็จะทอดไปจนว่าให้เข้าลูกซีนของเรามีความเป็นซี่เรื่องทองงามไปซีแล้วเราก็เอาออกเลยทุกคน แล้วก็จะทอดต่อไปให้จนแล้วเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี <oa> ne, ้เขาลูกซ <ic ona> <game> ้นก็หอก็ทอดแล้วเรียบร้อยเลยเนาะทุกคนเนาะขาก็พร้อมเสิฟเลยทุกคนเสิฟพร้อมแจวบอกแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะน่าเสียกันนดเลยทุกคนบันี้มามองเอลิทเอลินกอจีมาบิดให้ทุกคนบงทางในไปพร้อมกันเลยเนาะทุกคนเนาะเขาลูกซ้นก็จะมีรูปทรงและลักษณะแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะวันนี้เขาก็จะกินไปพร้อมๆกันเลยทุกคน มาได้ทุกคนมากินข้าวกับมะมองเอริทเอลินเซฟเซฟไปน้ากันเนยเนนะทุกคนเนาะเขาก็จะกินคู่กันกับข้าวเหนียวนะทุกคนเนาะแบบนี้หน่เนาะทุกคนเนาะบิดเอาข้าวลูกซีนยองเข้าบุซีแล้วแล้วเขาก็จะจําเจลบองนะทุกคนเนาะแบบนี้เลยจําเจลบองแล้วแล้วเราก็กินเลยทุกคนเซฟคักทุกคนข้าวเหนียวกินคู่กันกับข้าวลูกซีนจําเจลบองเนาะเข้ากันดีขนาดเลยทุกคน ได้บ่เคยกินก็นลองไปเห็ดกินมึงเด้อเห็ดบดยากเนาะเห็ดง่ายๆเห็ดไขๆคือยอเลยทุกคนแต่ต่างส่วนผสมมนออันนี้ใส่ข้าวเบือและ,ะห้อมแดงลงไปนะทุกคนนะวิธีเห็ดเมนบะตางอย่างกันกับของเห็ดยอเลยทุกคน เมนูทอดข้าวลูกซีนก็จะเป็นอีกตัวเมนูหนึ่งที่สาวล่มกประบางผ่าก,กันนิยมเฮ็ดกินเนาะทุกคนเนะาะบัว่าจะเป็นเฮือนบุญเฮือนงานนี่อย่างที่มีเทศกาลนี่ยังก็จะก็จะเลือกเอาเป็นเมนูทอดข้าวลูกซีนนี่เข้าไปเจมในผักเข้าตลอดเลยเนาะทุกคนเนาะหรือว่าผู้ใดก็ห้าซื้อได้ง่ายง่ายเลยทุกคนตาม้านอาหารไข้คงกินสุกอยู่ตลาดเนาะทุกคนเนาะมีได้ตลอดเลยทุกคนผู้ใดอยากลองกินก็ไปห้าซื้อมากินลองเมืองเด้อ มามองเอลินเอลินก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้น่กแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอวัวเบียงโต